สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับ special คลิปนะคะ ตัวนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ ที่น้ำส้มจะเอาของที่ตัดเกินออเดอร์นะคะ แล้วก็มีของที่พร้อมส่งเลยไม่ต้องรอคิวตัดนะคะ มาขายให้พี่ๆแม่ๆนะคะ ได้จับจองกันไปเลยนะคะ เริ่มเลยตัวแรกนะคะ สินค้าไม่มีตำหนิแต่อย่างใดค่ะ แค่เราตัดเกินนะคะ บางทีแบบว่าลูกค้าสั่งแล้วเราตัดเบิ้ลตัดเกินอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวรุ่นนี้ค่ะ เป็นคอกลมปาดนะคะ มาพร้อมกับแขนต่อย้วยระบายไม่เท่ากันนะคะ ด้านข้างจับจีบทวิตนะคะ แขนฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งมากค่ะ แขนสวยมาก แขนสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าบุหงานะคะ ปักดอกกรอยนะคะ จะเห็นว่าดอกกรอยนูนเลยนะคะ แล้วก็ด้านในดอกเนี่ยจะมีมุกด้วยนะคะ สวยมากนะคะ ด้านคอนี่คือเรียงกุหลาบให้รอบคอเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นลายผ้าของเขานะคะ ตัวนี้ไซส์สามสิบแปดค่ะ สามสิบแปด หรือ สามสิบหก นะคะ มีสองตัวค่ะ สามสิบแปด หรือ สามสิบหก นะคะ เป็นสินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอตัดค่ะ สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ส่งไอ้สั่งวันนี้ส่งวันนี้ทันรอบก็ได้พรุ่งนี้เลยนะคะ อันนี้รวดเร็วทันใจนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ สนใจกุหลาบมุกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็น เรียบๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการโชว์ลายผ้าของเราเนาะ มันจะได้ไม่ตัดดอกนะคะ ตัวนี้เป็นซิปข้างนะคะ ซับในอัดกาวนะคะ ผ้ามีน้ำหนักอยู่ทรงสวย firm ค่ะ สวยมาก หวานมากนะคะ ดูดีจริงๆนะคะ ตัวนี้เกินราคาสวยเกินราคาค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหกสามแปด นะคะ สองตัวค่ะ สีชมพูแบบนี้หวานๆทั้งคู่เลยนะคะ ชอบตัวนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนโทรมาแล้วก็แจ้งรหัสด้านบนได้เลยค่ะ อีกสองตัวนะคะที่เป็นสินค้าที่จะเอามา special ในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นคอกลมแขนกระบอกนะคะ ธรรมดาแบบธรรมดาเลย แต่อยากจะบอกว่าใส่ออกมาแล้วสวยมาก เดี๋ยวน้ำส้มจะแปะแปะรูปที่น้ำส้มเคยใส่ไว้นะคะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้ ให้ดูตรงแขน จะได้เห็นชัดๆ ดอกกรอยจริงๆ ดอกแน่นมากนะคะ ทอแน่นมากนะคะ แล้วก็สวยมาก วิ้งวิ้งยับวิ้งวิ้งวับวับเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าใยบวบเกาหลีนะคะ ของแท้นะคะ ตัวนี้คือผ้าสวยมากอยู่แล้วนะคะ ตัดแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้ใส่แนวเรียบหรูดูผู้ดีมากนะคะ ใส่แบบเรียบหรูดูผู้ดีมาก ตัวนี้สีชมพูหวานนะคะ ชมพูหวาน สามแปด สี่สิบ ค่ะ ชมพูหวานตัวนี้มี สามสิบแปด และ สี่สิบ นะคะ สนใจตัวนี้รหัสด้านบนนะคะ ตัวนี้จากราคาเต็ม หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะน้ำส้มลดให้ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนพอค่ะ จัดส่งฟรีนะคะจัดส่งฟรีค่าจัดส่งของเรานะคะก็คือ ใช้บริการขนส่งเอกชนนะคะก็คือจะเร็วทันใจนะคะแต่ว่าก็ราคาแพงนิดนึงนะคะน้ำส้มก็เลยขอเป็นค่าส่งบ้างนะคะแล้วก็ถ้าใครเก็บปลายทางน้ำส้มขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะคะ สวยมากดอกกุหลาบนะคะแล้วก็อ่ะ สีชมพูหวานนะคะแล้วก็สี นี่ค่ะแม่ขา สีชมพูบานเย็นค่ะเอาให้เห็นดอกชัดๆให้เห็นดอกชัดๆสวยมากแล้วก็วิ้ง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 ตัวนี้คือสียิ่งเข้มยิ่งวิ้งเยอะนะคะแบบว่ายิ่งเห็นวิ้งชัดเจนนะคะตัวนี้ไม่ใช่สีม่วงนะไม่ใช่สีม่วงนะคะแม่ตัวนี้เป็นสีชมพูบานเย็นค่ะชมพูบานเย็นนะคะนี่ชมพูหวานหรือชมพูบานเย็นเลือกได้เลยค่ะแม่ขาจะแบบสายหวานเรียบร้อยอ่อนหวานอ่อนโยนหรือมาสายแซบสายเปรี้ยวแบบเก๋ๆนะคะกับสีชมพูบานเย็นนะคะเลือกได้เลยค่ะมีไซส์สามสิบแปดและสี่สิบนะคะสองตัวนี้รหัสด้านบนค่ะสำหรับใยบวบเลื่อมดอกกลอยเกาหลีนะคะด้านหลังเป็นซิปหลังนะคะแล้วก็มีกระดุมด้านเอ่อตัวนี้เป็นกระดุมด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมด้านบนแล้วก็ซิปรูดขึ้นส่วนตัวนี้เป็นซิปรูดลงนะคะเอาเป็นว่ารุ่นนี้เป็นซิปหลังนะคะแม่ๆค่ะรุ่นนี้เป็นซิปหลังนะคะมีสองตัวค่ะสามสิบแปดและสี่สิบนะคะทั้งสองสีเลยนะคะสนใจทักมาได้นะคะ โอเคคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้สี่ตัวนะคะอันนี้สามสิบหกกับสามสิบแปด อันนี้สามสิบแปดกับสี่สิบนะคะสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะสินค้าพร้อมส่งมีแค่ตัวที่ถือที่โชว์นะคะสินค้านี้ไม่ต้องรอนานค่ะแม่ขาได้เลยสั่งปุ๊บได้ปั๊บทันทีทันใจเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เชียร์มากเลยทุกตัวนะคะ ตัวนี้สวยมากตัวนี้สีสวยมากจริงๆค่ะ